ประวัติความเป็นมาของโรงเรียน โรงเรียนโนนเมืองวิทยาคาร ตั้งอยู่ที่หมู่ 7 บ้านภูสีทอง ตำบลโนนเมือง อำเภอโนนสัง จังหวัดหนองบัวลำภู ก่อตั้งเมื่อวันที่ 20 มิถุนายน พุทธศักราช 2520 โดยได้รับการสนับสนุนและประสานงานในการจัดตั้งการอนุมัติจากพระมหาสุเวศอุตตมปัญโย ร่วมกับประชาชนและคณะกรรมการตำบลโนนเมือง ปรัชญา ปัญญาโลกัสมิงปัจโชโต ปัญญาส่องสว่างในโลก วิสัยทัศน์ ภายในปีการศึกษา 2567 โรงเรียนโนนเมืองวิทยาคาร เป็นโรงเรียนมีคุณภาพทางด้านการศึกษา ครูเป็นครูมืออาชีพ ผู้เรียนเป็นคนดีมีวินัย ผู้ปกครองศิษย์เก่าชุมชนและหน่วยงานอื่นๆ มีส่วนร่วมสู่การศึกษาในศตวรรษที่ 21 พันธกิจ 1. พัฒนาอาคารสถานที่ให้รองรับการจัดการศึกษาในศตวรรษที่ 21 2. พัฒนาศักยภาพครูสู่ความเป็นครูมืออาชีพ 3. พัฒนาผู้เรียนให้มีวินัย คุณธรรม และจริยธรรม ความรับผิดชอบ ความซื่อสัตย์ เสียสละ และอดทน 4. ส่งเสริมผู้ปกครองศิษย์เก่าชุมชนและหน่วยงานอื่นๆ มีส่วนร่วมในการจัดการศึกษา เป้าประสงค์ 1. อาคารเรียนห้องเรียนมีสภาพแวดล้อมและบรรยากาศที่ส่งเสริมต่อการเรียนรู้ 2. พื้นที่บริเวณภายในโรงเรียนมีความเป็นระเบียบเรียบร้อย สะอาดร่มรื่น สวยงาม 3. ครูมีความรับผิดชอบและทักษะในการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ 4. ครูมีความรับผิดชอบและความสามารถในการดูแลช่วยเหลือผู้เรียน 5. นักเรียนมีวินัย ความรับผิดชอบ ความซื่อสัตย์ เสียสละ และอดทน 6. ผู้ปกครอง ศิษย์เก่า ชุมชน และหน่วยงานอื่นๆ มีส่วนร่วมในการสนับสนุนส่งเสริมการจัดการศึกษา เขตพื้นที่ให้บริการ โรงเรียนเขตบริการได้แก่ ตำบลโนนเมือง ตำบลโคกม่วง โรงเรียนนอกเขตบริการได้แก่ ตำบลหนองบัวใต้ ตำบลทรายทอง อาคารสถานที่ โรงเรียนโนนเมืองวิทยาคาร มีอาคารเรียนอยู่ 3 หลัง ได้แก่ อาคาร 1 อาคารสุเวชค้ำชู เป็นอาคารเรียนประเภท อาคารเรียน 106 ต ปีที่สร้างพุทธศักราช 2528 อาคาร 2 อาคารภูน้ำใส เป็นอาคารเรียนประเภทล108 ปีที่สร้าง พุทธศักราช 2534 อาคาร 3 เป็นอาคารเรียนประเภท 324 ล สร้างเมื่อปีพุทธศักราช 2538 อาคารหอประชุม 100/27 ปีที่สร้าง 2539 อาคารโรงฝึกงาน 102/27 ปีที่สร้าง พุทธศักราช 2528 บ้านพักครูสี่หลัง ห้องน้ำนักเรียนสามหลัง
ข้อมูลด้านบุคลากร โรงเรียนโนนเมืองวิทยาคาร บริหารงานโดย นายประเวศ ประวันรัตน์ ผู้อำนวยการโรงเรียน และแบ่งการบริหารงานออกเป็น 4 กลุ่มงานดังนี้ 1. หัวหน้ากลุ่มบริหารวิชาการ นางสาวสาวิตรีโพแข็ง 2. หัวหน้ากลุ่มบริหารทั่วไป 2 ท่าน ได้แก่ 1. นายยงยุทธอินอุ่นโชติ รับผิดชอบงานกิจการนักเรียน 2. นางสาววรินทร์รัตนวงศ์ รับผิดชอบอาคารสถานที่ งานโภชนาการ งานประชาสัมพันธ์ 3. หัวหน้ากลุ่มบริหารงานบุคคล นางสาวประภัสสรหินแก้ว 4. หัวหน้ากลุ่มบริหารงบประมาณ นางสาวชนธิดาสุขขันธ์ ข้าราชการครู 16 คน แบ่งเป็นกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย 2 คน รอการบรรจุแต่งตั้ง กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ได้แก่ นางสาวสาวิตรีโพแข็ง หัวหน้ากลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี สอนวิชาเคมี นางอนิกายศวัตวาทิน สอนวิชาชีววิทยา นายปิติพัฒน์วัดแก้ว สอนวิชาคอมพิวเตอร์ และรอการบรรจุแต่งตั้งครูสาขาฟิสิกส์1ท่าน กลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ 2 คน ได้แก่ ว่าที่ร้อยตรีสมบูรณ์โคตรเสนา หัวหน้ากลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ นางจินตนาแทบศรี ครูกลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ ได้แก่ นางสาวพลอยรัตน์ผาแดง หัวหน้ากลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ นางสาวชนธิดาสุขันธ์ ครูกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ กลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษา ศาสนา และวัฒนธรรม ได้แก่ นางสาวประภัสสรหินแก้ว หัวหน้ากลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษา ศาสนา และวัฒนธรรม พนักงานราชการ1คน นายพงศักดิ์เมฆวัน ครูกลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษา ศาสนา และวัฒนธรรม กลุ่มสาระการเรียนรู้สุขศึกษาและพละศึกษา ได้แก่ นายยงยุทธอินอุ่นโชติ หัวหน้ากลุ่มสาระการเรียนรู้สุขศึกษาและพละศึกษา นายธีรพลบุราณเดช ครูกลุ่มสาระการเรียนรู้สุขศึกษาและพละศึกษา กลุ่มสาระการเรียนรู้การงานอาชีพ ได้แก่ นางสาววรินทร์ รัตนวงศ์ หัวหน้ากลุ่มสาระการเรียนรู้การงานอาชีพ รอการบรรจุแต่งตั้ง 1 คน
กลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะ ได้แก่ นายสมบัติแทบศรี หัวหน้ากลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะ เจ้าหน้าที่ธุรการ นางสาววิภา บานตา
พนักงานขับรถ 1 คน คือ นายไพบูลย์ ดาวัน นักการภารโรง 1 คน คือ นายไพบูลย์ สิมมา แม่บ้าน 1 คน นางสมบูรณ์ ดาวัน ข้อมูลนักเรียน ปีการศึกษา 2565 มีนักเรียนทั้งหมด 232 คน ปีการศึกษา 2566 มีนักเรียนทั้งหมด 246 คน การจัดชั้นเรียน โรงเรียนโนนเมืองวิทยาคาร จัดชั้นเรียนในปีการศึกษา 2566 ดังนี้ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 2 ห้อง นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 2 ห้อง นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 2 ห้อง นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 1 ห้อง นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 1 ห้อง นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 2 ห้อง รวม 10 ห้องเรียน การจัดตารางเรียน แบ่งเวลาเรียนออกเป็น 7 คาบ คาบละ 55 นาที แบ่งเป็นคาบเช้า 4 คาบ และบ่าย 3 คาบ โดยคาบที่ 7 ของทุกวันเป็นกิจกรรมเสริมทักษะผู้เรียนดังนี้ 1. กิจกรรมส่งเสริมทักษะภาษาอังกฤษ จัดทุกวันจันทร์ 2. กิจกรรมโครงงาน จัดทุกวันอังคารและวันพฤหัสบดี 3. กิจกรรมส่งเสริมทักษะกีฬา จัดทุกวันพุธ 4. กิจกรรมคุณธรรม จริยธรรม จะเป็นกิจกรรมลด คัดแยกขยะพลาสติก และทุกวันศุกร์สุดท้ายของทุกเดือน จะเป็นกิจกรรมสวดมนต์และนั่งสมาธิ การจัดกิจกรรมการเรียนรู้จะจัดแบบเดินเรียน โดยให้ครูประจำห้อง เพื่อให้ครูได้พัฒนาห้องเรียนให้เป็นแหล่งเรียนรู้ และนักเรียนได้เข้าถึงสื่อการจัดการเรียนรู้ที่หลากหลาย และเน้นการจัดบรรยากาศที่ส่งเสริมต่อการจัดการเรียนรู้ และสอดคล้องตามกลุ่มสาระการเรียนรู้ มีการนิเทศการจัดการเรียนรู้จากผู้บริหาร หัวหน้ากลุ่มบริหารวิชาการ หัวหน้ากลุ่มสาระอย่างต่อเนื่อง ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2566 1. นักเรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนในระดับดี หรือเกรด 3 ขึ้นไป คิดเป็นร้อยละ 9.60 ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนในระดับผ่าน หรือเกรด1ขึ้นไป คิดเป็นร้อยละ 98.34 2. นักเรียนผ่านกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน คิดเป็นร้อยละ 96.94 3. นักเรียนมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ในระดับดีขึ้นไป คิดเป็นร้อยละ 98.16 4. นักเรียนมีความสามารถในการอ่านคิดวิเคราะห์ และเขียนในระดับดีขึ้นไป คิดเป็นร้อยละ 97.73 5. นักเรียนมีผลการประเมินสมรรถนะสำคัญของผู้เรียนในระดับดีขึ้นไป คิดเป็นร้อยละ 97.73